มีไหมครับ ยังเข้ามาหน้า Harmonic Pattern ไม่เป็นมีไหมครับผม เงียบแสดงว่าเข้าเป็นหมดนะครับ ขอตั้งที่โทรศัพท์ ว่าเอาที่ตั้งโทรศัพท์ให้พ่อหน่อย โอเคนะครับ ก็ตัว Harmonic Pattern เนี่ย วิธีการเข้านะมันเข้าได้หลายช่องทางนะครับ วิธีง่ายที่สุดนะครับสำหรับผมเนาะ ก็จะแนะนำให้เราพิมพ์ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า DCX HAMONIC แล้วก็ .im สมมติเราเข้าใหม่เนาะเราก็พิมพ์ DCX แบบเนี้ย DCX HAMONIC.IM แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter ได้เลย แบบง่ายๆนะครับ พอเราเข้ามา หน้า Harmonic Pattern แล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นเครื่องมือการช่วยวิเคราะห์นะครับ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เส้น trend line นะครับ พวกนี้จะเป็นคล้ายๆกับตัวช่วยในการวิเคราะห์นะครับ เป็นฟิโบนัชชีเป็นกราฟ เป็นแบบ ตีกรอบอะไรต่างๆเนาะ พวกนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ สำหรับคนใหม่นะครับ คนใหม่ก็ ที่จะใช้นะครับสำหรับคนใหม่ก็จะเป็นในเรื่องของพวกไม้บรรทัดพวกวัดค่า เปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับที่ได้ใช้ อย่างตัว long position นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ long position เนี่ยเอาไว้วัดนะครับ ไว้วัดเวลาที่กราฟมันวิ่ง ราคามันวิ่งขึ้นแบบนี้เราจะวัดว่าเรา จะบวก นะครับ เราจะบวกกำไรเท่าไหร่นะครับ ในการทำกำไรของเราเวลาที่เราเข้าออเดอร์ครับ จุดนี้ ตัวนี้ก็ลากหลบได้เนาะถ้าเกิดมันขวางทางเราเราก็ลากไปแอบได้ครับไปติ๊กตรงไข่ปลา6จุดตรงนี้นะครับเวลาเราจะ move มัน นะครับบางทีมันขวางเราเนี้ยเรามองไม่ถนัดก็ move หลบไปได้นะครับ คราวนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยด้านซ้ายมือ ตัววัดเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราจะวัดกำไรขาขึ้นเนี่ยเราก็ใช้ไอ้สีเขียวเนี่ยคือเป็นตัวบ่งบอกถึงกำไรของเรานะครับ ส่วนตัวสีแดงเนี่ยนะครับ มันเป็นตัว เอาไว้แบบตั้ง stop loss เนาะหรือว่า RR แบบนี้ เขาเรียกว่า RR คือ risk reward นั่นเองนะครับ risk reward ratio เนาะ คราวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราเทรด spot อะเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับตัวแดงเนี่ย เราก็สนใจแค่ ตัวเขียวนะครับแท่งสีเขียวเท่านั้นนะครับ คือจุดที่เราซื้อสมมติว่าเราซื้อที่ จุด stop loss ที่ราคา526แบบนี้เนาะแล้วก็เอาตัวนี้มาวางแล้วก็ลากขึ้นมานี่อันนี้คือการใช้เครื่องมือ สำหรับตัว ชื่อของเขาคือ อะไรอะ long position นะครับ ถ้าเราจะวัดขาลงทำกำไรขาลงก็ใช้ short position นะครับ ก็วัดสีเขียวลากลงแบบนี้จะไปขาย 2% จุดไหนเราก็ลากไปนะครับพอลากไปปุ๊บเราได้สมมติว่า 2% อยู่ 2% อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ดูราคาเนี่ย ราคา 2% ก็คือ เดี๋ยวนะ ทำไม เดี๋ยวจะงงนะเดี๋ยวลบออกก่อนมันทับกัน อย่างตัวเนี้ยพอเราลากไปเรารู้ว่าเนี่ย TP3 เนี่ยเราได้ 3% นะครับ เราก็ขายที่ TP3 ได้เลย ถ้าเราไม่รู้ว่าราคาจุดที่เราลากไปเนี่ยมันเท่าไหร่ เราก็เอา cursor ของเราเนี่ยนะครับหรือเมาส์เราเนี่ย ถ้าเป็นในมือถือก็อาจจะแตะนะครับแตะค้างแล้วก็ลากให้เส้นปากของเราเนี่ยมันมาอยู่ตรงยอดสีเขียวพอดีตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันแล้วเราก็ดูตัวเลขด้านขวามือเนี่ย ว่ามันราคามันเท่าไหร่เราก็ไปตั้งขายที่ราคา ที่เราขึ้นโชว์ตรงนี้ได้เลยนะครับ 542.9 แบบนี้นะครับดูง่ายๆนะครับ ไอ้ตัววัดเนี่ยมันมีหลายตัวนะ มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมี ใช้ตัว price range ก็ได้นะครับสำหรับในมือถือนะครับในมือถือให้ใช้ price range เนี่ยนะครับจะดีมากนะครับมันเวลาที่เราแตะเนี่ย มันก็จะค้าง เปอร์เซ็นต์ไว้ให้เราเลยสมมติเราวัดไปเนี่ย มันจะค้างเปอร์เซ็นต์ให้เราแบบนี้นะครับ จะใช้ง่ายนะครับในมือถือนะแนะนำให้ใช้ price range นะครับ
มันจะตายมันจะตาย
ตัวนี้นะครับ
มันจะตาย
โอเค อันนี้คือในเรื่องของการวัดนะครับ ใช้เครื่องมือวัดเนาะ บางทีเราไม่ต้องไปใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ใช้เครื่องคิดเลขเองบางทีมันก็ช้าเสียเวลานะครับ ในเมื่อเขามีเครื่องมือที่ดีที่สะดวกให้เราแล้วเนี่ย เราก็ใช้เครื่องมือเนี่ยมันสะดวกง่ายดี นะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นไม้บรรทัดก็ไว้วัดเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกัน คลิกมาแล้วก็วาง ถ้าในคอมพิวเตอร์เนาะ ของเครื่องผมเนี่ยก็จะใช้คลิกซ้าย เวลาเราเลือกคลิกซ้าย แล้วก็มาแตะ คลิกซ้ายที่ว่างหนึ่งทีจุดที่เราเข้าซื้อ แล้วก็ลากขึ้นไปแล้วก็คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้งเพื่อปล่อยแบบนี้เนาะสำหรับคนที่ ไม่ชินในเรื่องของการใช้เครื่องมือ การใช้เมาส์การใช้เนี่ยบางคนก็อาจจะไม่รู้เลยนะ ครับ ก็ค่อยๆลองกดดูนะครับ ถ้ามันกดแล้วมันหายไปอย่างเงี้ย หายไปก็เราก็มากดใหม่ ถ้าเรากด คลิกซ้ายแล้วมันไม่ขึ้นเราก็ลองคลิกขวาดูนะครับบางเมาส์บางคนอาจจะคลิกไม่เหมือนกันนะครับบางคนคลิกขวาบางคนคลิกซ้ายแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็หลักๆของเครื่องมือนี่ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ใช้เครื่องมือวัดไปก่อนอย่างเดียวนะครับ ส่วนพวก trend line trend line นี่ก็สำคัญนะครับบางครั้งก็อาจจะได้ใช้นะครับ ตัวนี้เราก็ลองไปกดดูเนาะอย่างสมมติว่าเราจะวัด trend line เนาะสมมติลองใช้ตัว trend line ตัวแรกตัวนี้นะ ลากจากจุดนี้ ไปจุดนี้แบบนี้ อันนี้คือ trend line นะครับ ก็เวลาที่เราจะวัด trend line เนี่ยก็ให้ลากสองจุดขึ้นไป ให้มันสัมผัสเส้นเนาะนี่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับนี่แบบนี้ คราวนี้ก็จะเป็น trend line ขาขึ้นแบบนี้เนาะถ้าเกิดกราฟมันวิ่งขึ้นไปแล้วมันลงมามันถ้ามันทะลุเส้น trend line ลงมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องระวัง เนาะถ้าเกิดเราเฝ้าจอตลอดสำหรับคนที่เทรดแบบเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ อยู่กับจอตลอดเนี่ยเส้น trend line ก็มีประโยชน์นะครับ เส้น trend line แนวเฉียง ไอ้เส้นเนี้ยเส้น trend line เนี่ยมันสามารถที่จะลากแบบแนวนี้ก็ได้ แนวไหนก็ได้เนาะแล้วแต่เรานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ กี่นาทีแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเครื่องมือเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน สำหรับเครื่อง trend line คราวนี้สมมติว่าตอนนี้เราเข้ามาเนี่ยตอนนี้มันอยู่คู่เหรียญอะไรนะครับก็ให้เราสังเกตตรงนี้นะ วิธีที่1นะครับด้านซ้ายมือนะครับสังเกตตรง Binance เนี่ยมันเขียนว่า BNB USDT M15 นะครับแล้วก็ BAT นะครับ BAT ก็คือรูปแบบของค้างคาว รูปแบบของ pattern นะครับ จุดสังเกตที่1นะครับว่า คู่เหรียญอะไร time frame เท่าไหร่ ก็คือดูด้านซ้ายนี้ได้ ส่วนที่2ก็คือด้านขวาของจอเรานะครับ ก็จะมี M15 นะครับ แล้วก็ไอ้สีเขียวที่มันขึ้นเนี่ย เป็นเหรียญที่เราเลือกนะครับ ถูกเลือกนะครับ เป็นเหรียญที่ถูกเลือก ถ้าเราจะเลือก time frame นะครับ ตรงนี้ถ้าใครเข้าตรงนี้ก็กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว BNB นะM30 คือ time frame นะครับ time frame 30 time frame 30 คืออะไร time frame 15 time frame 30 time frame 1H นะครับ ก็ส่วนมากทุก part เนาะทุกเครื่องมือมันก็จะมี time frame บอกเราอยู่แล้วเนาะไอ้ time frame เนี่ยอย่างสมมติว่า M30 เนี่ยก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แท่งเทียน1แท่งนะครับเนี่ยตั้งแต่ ข้างบนถึงข้างล่างเนี่ย มันใช้เวลาในการวิ่ง30 นาทีต่อ1แท่งนะครับ2แท่งรวมกันก็เป็น1ชั่วโมงนะครับ60 นาที อันนี้คือดูแท่งเทียนเนาะ โอเคนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ดู นะครับ การใช้งานนะครับเข้าออกออเดอร์ของตัว Harmonic Pattern นะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะเข้าออเดอร์แต่ละครั้งเนี่ยก็พยายามสมมติว่าเราจะเข้าตัว BCH เนี่ย ก็ให้เราลองกดนะครับ กดไปดูแต่ละ time frame ด้วยเนาะแต่ละ time frame นะครับ ว่าตัว BCH เนี่ยแนวโน้มแต่ละ time frame เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ลองเข้าไปสังเกตดูก่อนว่า BCH time frame ตัวนี้มันหลุดลงมาแล้วนะครับ time frame 30 เป็นยังไงบ้างไปดูสิ BCH BC ตัวนี้ก็หลุด stop loss ลงมาแบบนี้นะครับ time frame 1 ชั่วโมงเป็นไง ส่วนมากวันนี้ก็จะหลุด stop loss หมดนะ ก็จะเหลือแค่ time frame day นะครับ ที่มันยัง น่าจะยังอยู่ในโซนดี BCH time frame ใหญ่มีไหมเอ่ย BCH ไม่มีก็มีตัวนี้ นี่นะครับ ตัว time frame ใหญ่เนี่ยนะครับ เนี่ย ก็ยังอยู่โซน stop loss นะครับ ถ้าใครเล่น time frame ใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยตื่นเต้นนะครับสำหรับคนเล่น time frame ใหญ่ รอช้อน time frame ใหญ่แบบนี้นะครับ เวลาเราเล่นเราต้องดูหลาย ๆ time frame นะครับ ประกอบนะครับ ถ้าเราดู time frame เล็กเนี่ยแน่นอน time frame เล็กเนี่ยไม่รู้มันเกิดอะไรบ้างระหว่างแท่งเทียนแท่งเดียว นะครับ เพราะว่า24 ชั่วโมงกับ M15 เนี่ยใน1แท่งเนี่ย ถ้าเราสวิตช์ไปดู time frame เล็กของ BCH เนี่ย ไอ้แท่งเทียนแท่งเดียวตรงนี้มันแบบไม่รู้มันเกิดอะไรตั้งแต่ คือ 24 ชั่วโมงของวันที่4เนี่ยตั้งแต่วันเนี่ยช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นของวันที่4เลยนะ วันที่ 4เริ่มต้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยวันที่ 4แท่งเทียน ราคาเปิดมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ราคาปิดอยู่ตรงนี้ อันนี้อธิบายแท่งเทียนนิดนึงนะครับ ว่า time frame แต่ละ time frame มัน ความหมายมันยังไงนะครับ เสียงผมเบาไหมครับเสียงดังชัดเจนนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยแท่งเทียนถ้าเราตีกรอบใหญ่ๆเป็นแท่งเทียนหนึ่งแท่ง มันก็คือตั้งแต่วันที่ 4เนี่ย อันนี้คือแท่งเทียนหนึ่งแท่ง ปัจจุบันนะครับ แท่งเทียนหนึ่งแท่งที่เป็นแท่งสีแดงๆเลยนะครับวันนี้แท่งเทียนตัวนี้เป็นแท่งสีแดงเลยของ time frame ใหญ่ เนี่ย คราวนี้ ไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เป็นแท่งเทียนของ time frame day 1แท่งเนาะแล้วก็ในแท่งเทียน time frame day 1แท่งเนี่ย ของ M15 เนี่ยมันก็จะนับเนี่ย15นาที15 15 15รวมกันไปเงี้ยนับรวมทั้งหมดนะถึงณเวลาเนี้ยนะครับ มันก็ผ่านมาประมาณ เกือบ 20 ชั่วโมง นะครับเนี่ยนี่คือความหมายของแท่งเทียนเล็กๆที่มันเกิดในแท่งเทียนใหญ่นะครับ พอจะเข้าใจไหมครับแบบนี้นะครับ เนาะก็จะเห็นภาพที่เข้าใจมากขึ้นเนาะ โอเค ลบออกไปนะครับ คราวนี้นะครับวิธีการใช้งาน Harmonic Pattern นะครับเราเข้ามาเนี่ยปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าเป็นคู่เหรียญของ BNB USDT นะครับ แบบนี้นะครับมันลงมาแบบนี้เนาะถ้าเรามาเจอ pattern แบบนี้นะครับ ตัว pattern นี้คือ bat นะครับ pattern ค้างคาวนะครับรูปแบบค้างคาว ไอ้ตัว D อยู่ด้านล่างนะครับ ตัว D อยู่ด้านล่าง ให้เราซื้อ buy นะครับให้เรารอซื้อที่จุด entry เนาะหรือว่าไอ้เส้นสีเขียวด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้สังเกตเส้นสีเขียวกับเส้นสีแดงนะครับ สีเขียวกับสีแดงเนี่ยอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะครับก็เป็นจุดที่เราจะเข้าซื้อนะครับถ้าอยู่ด้านบนเราก็จะซื้อเหรียญ down ถ้าอยู่ด้านล่างเราก็ซื้อเหรียญ up นะครับหรือว่าซื้อเหรียญหลักก็ได้เหรียญหลักก็คือเหรียญ BNB USDT นะครับ ตอนนี้ ตัว ราคานะครับเริ่มดีดกลับขึ้นมาแล้วเนาะนะครับ ครับผมมีใครจะถามอะไรหรือเปล่าครับ โอเคไม่มีนะไม่มีนะ โอเคนะครับ อย่างไม้เนี้ยนะครับก็ถ้าคนที่นั่งเฝ้าจออยู่นะครับก็ทำกำไรเรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับ 3% โอ้ ถ้าคนซื้อตอนนี้นะถือว่าของถูกมากเลยนะใครมีเงินสดเนี่ยคว้านซื้อตรงนี้เนาะถ้าเราไปดูที่ time frame ใหญ่นะครับ ถ้าดูในทฤษฎีของกราฟนะครับวิเคราะห์ในเรื่องของทฤษฎีไม่เกี่ยวกับข่าวนะ ก็ถือว่า ถ้าเราดูตรงนี้เนาะ ไอ้จุดที่มันลงมามันก็เป็นโซน ไอ้ฟิโบนัชชีที่วิเคราะห์ไว้เนี่ยมันก็เป็นโซนที่มันจะย่อลงมานะครับเป็นโซนที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นธรรมชาติของกราฟที่มันจะย่อลงมานะครับประมาณ 60% เนาะ ตรงนี้มันลงมาจากจุดที่มันขึ้นไปนะครับเนี่ยจากจุดเนี้ยที่เขาขึ้นไปเนี่ย1 2เนี่ย มันลงมา 60% เหมือนเวลาเราซื้อของขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นไปเนี่ย 100% เนี่ย แล้วก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่ขายลงมานะครับก็ขายมาแค่ 60% ครับ พอขายลงมาพอขายแล้วเนี่ยเขาก็จะมารอซื้อตรงนี้แหละ คนที่เขามีทุนใหญ่ๆเนาะอันนี้คือ หลักทฤษฎีของการวิเคราะห์กราฟปกติไม่รวมกับข่าวนะครับข่าวก็อาจจะ มีผลบ้างนะครับในเรื่องของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังจะเริ่มระบาดคนก็ตื่นตระหนกกลัวก็อาจจะแบบ ขายเพื่อถือเงินสดไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ในเชิงของข่าวนะครับแล้วก็ในเรื่องของข่าวที่มาจากจีนด้วยอะไรด้วยพวกนี้นะครับ แต่เชิงวิเคราะห์ของเทคนิคก็จะเป็นเรื่องปกติที่มันลงมาเนาะแต่บวกกับข่าวด้วยมันก็เลยลงแรง ผิดปกติลงมานิดนึงนะครับ ลงเร็วนะครับลงเร็วนะครับแต่ก็ขึ้นเร็วนะลงเร็วขึ้นเร็ว โอเคกลับมาที่ Harmonic Pattern นะครับ โอเค คราวนี้สมมติว่ามันจะมีบางคนที่บอกว่าเอ้ยเวลาเข้ามาแบบ มันผ่านมา4 วันอย่างเงี้ยสัญญาณมันดูได้ไหม สมมติว่าตัวเหรียญลิงก์นะครับเหรียญลิงก์ อ๋อ40อีก10 นาที เดี๋ยวนะ อีก10 นาทีซูมมันจะดับนะครับพอดีซูมผมมันไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้อัปเดตเนาะ อีก10 นาทีซูมจะตัดเนาะเดี๋ยวขอเวลาอีก10 นาทีนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวรวบรัดตัดตอนเลยนะครับวันนี้ สมมติว่าไอ้สัญญาณตรงนี้มันเลยมาแล้วนะครับ มาตรงนี้ time frame 15 นี้สัญญาณก็ให้ sell เนาะ ให้ sell นะครับบางที sell เนี่ยบางทีถ้าเทรนมันลงแรงๆเนี่ยเราก็น่าเล่นนะน่า sell นะครับแต่ก็เล่นก็ให้ทำกำไรระยะสั้น นะครับ บางครั้งเล่น sell เนี่ยมันก็น่าเล่นนะครับถ้าเกิดเทรนใหญ่มันลง แต่ก็ให้ระวังนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ให้รอช้อนด้านล่างครับแต่วันนี้ช้อนก็หักไปหลายคนนะวันนี้ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะครับใครเทรด future วันนี้นะครับถ้าไม่ตั้ง stop loss เนี่ยนะครับพอร์ตแตกนะครับพอร์ตแตกไปเยอะนะครับวันนี้ ความเสียหายจากการเทรด future วันนี้นะครับ หลายพันล้านเหรียญเลยนะครับวันนี้ 50,000 ล้าน <laughs> นะครับพอร์ตแตกกันไป 50,000 ล้านเลยนะครับไม่ตั้ง stop loss เนาะเพราะว่า BTC มันย่อลงมานี่บางคนเฮ้ยมั่นใจว่าย่อลงมาจุดนี้แล้วเข้ากันแบบเต็มที่เลย นะแล้วก็ไม่ตั้ง stop loss นะครับก็เรียบร้อยพอร์ตแตกกันไปเยอะครับเทรด spot นะครับปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับเต็มที่ก็แค่ดอยนะครับ ดอยไม่ได้น่ากลัวเนาะแต่พอร์ตแตกเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลยนะครับ ฝันสลายเลยนะครับตื่นขึ้นมา ก็นะครับหลักการง่ายๆของการดูนะครับ harmonic pattern นะครับ ให้สังเกตที่ entry นะครับ entry อยู่ด้านบนก็ซื้อเหรียญ down ถ้า entry อยู่ด้านล่างก็ซื้อเหรียญ up จุดทำกำไรก็คือจุด TP แบบนี้เนาะ take profit 1 take profit 2 แบบนี้ง่ายๆ take profit 3 นะครับแบบนี้นะครับถ้าเราเข้าไม้ที่1นะครับแล้วก็รอ แบบนี้เนาะถ้าเกิดแบบนี้ถ้าเราไม่ได้เข้าออเดอร์ด้านบนเราก็มาซื้อที่ take profit 3 ได้เลย นะครับก็ไม้หนึ่งตรงนี้ก็ดอยไปก็ถืออีกไม้หนึ่ง เราเหลือไว้3ไม้ใช่ไหม step เรานะครับเนี่ย ไม้นี้ก็อาจจะรอสัญญาณ buy จาก ตัว Swipe Coin สักหน่อยนะครับก่อนที่เราจะเปิดออเดอร์เข้าอีกไม้หนึ่งนะครับก็ให้เปรียบเทียบกับ Swipe Coin ด้วย ถ้ายังไม่มีสัญญาณ buy มาตรงนี้นะครับเราก็ยังไม่ต้องออกไม้เพิ่มนะสำหรับตัว Harmonic Pattern นะครับ แต่ถ้าคนที่วางไม้เป็น step เป็น step แบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเก็บเกี่ยวออเดอร์ได้แล้วนะ โอเคถ้าเกิดว่าซูมมันตัดไปเนี่ยนะครับก็ คือไอ้มันหมดอายุเนาะมันหมดมันใช้มันให้เรา stream ได้แค่40นาทีนะครับ สำหรับตัว Harmonic Pattern นี่มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ก่อนที่มันจะตัดไป สวัสดีครับโค้ชสวัสดีครับผม พี่อนุวัฒน์พี่อันวาเนาะนะครับ พี่อันวาเมื่อวานนี้ โอนเงินเข้าไป100,000เนาะ ก็บริหารเงินดีนะครับเพราะว่าให้แบ่งทุนไว้เนาะแบ่งทุนไว้พี่แกอยากเข้าหมดอ่ะ <laughs> แต่ผมบอกให้ถือเงินสดไว้ก่อนนะครับ ก็เหลือเงินสดไว้เก็บเกี่ยวช่วงนี้ก็น่าจะทำกำไรได้เยอะนะ นะครับ ตัว Harmonic Pattern มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เพราะว่าเวลามันจะหมดนะครับ มีสงสัยตรงไหนไหมครับ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับ เดี๋ยววันหลังก็อาจจะใช้ซูมของ พี่สาวเนาะ มันจะได้ รวบเวลาจะได้แบบ cover หน่อยนะครับ ก็สั้นๆเนาะ Harmonic มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันบอกจุดเข้าจุดออกที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ลักษณะก็ให้อย่างที่ผมบอกให้ดู time frame หลายๆ time frame ประกอบด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งให้เราแบ่งไม้เนาะแบ่งไม้นะครับสำคัญที่สุดเนี่ยถ้าวันนี้คือหลายคนน่ะชอบถือเงินสดแล้วมันร้อนเนาะ มันร้อนมันอยากจะออกออเดอร์อยากจะซื้อให้หมดแบบเนี้ย มีเงินไม่ได้เนาะเงินมันร้อนอยู่เฉยๆเนี่ยอย่างวันเนี้ยอย่างคนที่มีเงินสดแบบนี้คือยิ้มเลยนะครับลงมาแบบนี้นะครับช้อนซื้อกันแบบสนุกเลยนะครับแบบนี้ นะครับ ส่วนคนที่ดอยนะครับคนที่ดอยอยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ทางในเรื่องของเทคนิคก็ปกติของมันนะครับ ถือไว้นะครับหาทุนก้อนใหม่เข้ามาเล่นนะครับ หาทุนก้อนใหม่เข้ามาเล่นหรือไม่ก็ไปทำ IBO ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ทำ IBO ไปนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ มาเร็วไปเร็วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา เรียนรู้ในเรื่องของ การใช้เครื่องมือ Harmonic นะครับ มีคำถามไหมครับเปิดไมค์ถามได้นะครับ สำหรับคนเข้ามานะครับก็เข้ามาทีหลังก็ไม่ทันแล้วนะเพราะว่า จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปรอเรียนนะครับเรียนที่ ห้องใหญ่นะครับไปเรียนที่ห้องใหญ่วันนี้ 2 ทุ่มนะเรามีนัดกันนะครับมีใครยังไม่ได้ลิงก์เข้าห้องเรียนวันนี้บ้างครับโค้ชมาสเตอร์มีใครยังไม่ได้ลิงก์บ้างครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ช่วย ส่งลิงก์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสนะครับ ถ้าใครอยากจะนะครับอยากจะฟังแล้วก็แบบ real time เลยนะครับก็ให้ใช้ตัวช่วยแปลเนาะแต่อาจจะแปลไม่ทันนะนิโคเมส กับไม่รู้ว่าโค้ชคนนี้ไอ้คุณไม้เนี่ยเขาพูดเร็วหรือเปล่านะครับถ้าพูดเร็วเงี้ยไอ้ตัวแปลภาษาอังกฤษอะ ที่เป็นตัวช่วยแปลอาจจะแปลไม่ได้นะ โอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามนะครับวันนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ Stop.